สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ครับก็วันนี้นะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมกับ Money Free นะครับ ก็มีเว็บไซต์อีกแล้วนะครับ ผมมาแนะนำทุกคนนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนนะครับ ที่ยังไม่เล่นยังไม่สมัครก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ก็คลิกเข้าไปเล่นไปสมัครได้เลยนะครับ อ่าสำหรับเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ มันอ่า ทำงานยังไงเดี๋ยวไปดูกันในเว็บไซต์นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ฝากช่องด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้ช่อง Money Free ด้วยนะครับใครกดให้ก็ขอบพระคุณยิ่งครับผม ครับก็การสมัครนะครับ ก็หน้าตาเว็บไซต์ก็จะเห็นแล้วนะครับ การสมัครก็ช่องที่หนึ่งนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับในส่วนช่องที่สองนะครับ มันเป็นรหัสเชิญนะครับ ถ้าทุกคนคลิกที่ลิงก์ของผมทิ้งไว้ให้นะครับ ก็ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันนะครับผม ก็รหัสผ่านเข้าสู่ระบบนะครับผม ก็ยืนยันอีกครั้งนะครับ ก็แนะนำนะครับผมสำหรับเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ ต้องใช้เบอร์โทรศัพท์ที่ใช้งานได้ด้วยนะครับ มันต้องส่งรหัสยืนยันนี่นะครับ ผมก็มันอ่าต้องส่งรหัสยืนยันนะครับ เมื่อกรอกเบอร์โทรศัพท์เสร็จนะครับ ก็ส่งรหัสยืนยันนะครับ รับรหัสยืนยันก็กรอก แล้วก็กดสมัครตอนนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอสมัครแป๊บนึงนะครับ ผมเดี๋ยวเข้าไปดูในเว็บกันนะครับ ว่ามันทำงานยังไงนะครับ ได้วันละเท่าไหร่นะครับ ผมสำหรับเว็บกดไลค์กดแชร์นี่นะครับ ผมก็รอสักครู่ครับ ก็จะเจอหน้านี้เป็นหน้าแรกเลยนะครับ ก็เขาเขียนระบุบอกไว้นะครับ ตราบใดที่ คุณเป็นสมาชิก SBK นะครับ ก็สามารถแชร์ลิงก์พิเศษของคุณผ่านอะไรไม่รู้ก็แชร์ได้นะครับ ก็น่าจะเชิญเพื่อนได้ค่าคอมมิชชั่นเหมือนกันนะครับ ผมก็ลองดูนะครับ สำหรับเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ ผมก็ คล้ายๆกับพวกไลค์แชร์นะครับ เหมือนกันค่ายเดียวเลยก็ว่าได้นะครับ ผมก็แต่อันนี้มันเสียอยู่อย่างครับ ผมมันทำได้วันละหนึ่งงานนะครับ ก็ถ้าทำงานก็คลิกเข้าไปนะครับ ครับผมสมาชิกสามัญนะครับ ก็ งานประจำหนึ่งวันนะครับ ผมได้หนึ่งงานนะครับ ก็งานละเก้าห้าห้าบาทจุดเก้าสตางค์นะครับ ก็วันละห้าบาทกว่าๆนะครับ เกือบสิบบาทนะครับ ต่อวันนะครับ ผมก็น้อยไปนิดนึงนะครับ แต่ขั้นต่ำขั้นตอนของเขานะครับ ก็ ไม่รู้เท่าไหร่เดี๋ยวค่อยไปดูนะครับ ก็กดรับงานแล้วก็ทำงานส่งงานใส่รูปภาพนะครับ ผมก็ลองทำไปแล้วเมื่อกี้ครับ อ่ามาส่งรูปภาพมั่วๆได้นะครับ ผมก็ผมก็ใส่ไปมั่วๆเหมือนกันเมื่อกี้ครับ รูปภาพว่ามันส่งได้ครับ มันก็ตรวจสอบสำเร็จนี่นะครับ ผมก็ของผมก็ขึ้นมาแล้วนี่นะครับ ห้าจุดเก้าศูนย์ นะครับ พอวันต่อไปนะครับ มันจะได้ห้าบาทพอดีไหมผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าบัญชีอีกอันของผมนะครับ ก็ทำไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ผมก็อันนี้ผมมาสมัครให้ดูนะครับ ว่าการทำงานทำยังไงนะครับ ผม ก็เมนูอื่นนะครับ มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมส่วนการเชิญเพื่อนก็คลิกเข้าไปนะครับ เอาลิงก์ไปเชิญเพื่อนได้นะครับสำหรับสายเชิญนะครับ ผมแต่ไม่รู้จะได้ค่าคอมมิชชั่นหรือเปล่าผมก็บอกไม่ได้นะครับ ผมก็ เพิ่งเชิญตัวเองวันนี้เหมือนกันนะครับผมก็เอาเบอร์อีกหนึ่งอันนะครับ มาสมัครดูนะครับสมัครได้นะครับผมในเครื่องเดียวสมัครได้ทั้งสองเบอร์เลยครับ ก็ถ้าจะปั๊มนะครับปั๊มผมว่าปั๊มไม่ได้อยู่แล้วนะครับเบอร์โทรมันต้องยืนยันรหัส โอ ที พี นะครับ มันลำบากหน่อยนะครับสำหรับเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ ก็สายเชิญนะครับเอาลิงก์ไปเชิญได้เลยนะครับ ก็ใครจะดาวน์โหลดแอปก็ได้นะครับดาวน์โหลดแอปก็คลิกเข้าไปดาวน์โหลดแอปเลยนะครับที่ด้านล่างสีแดงๆนี่นะครับ ก็ข้อมูลส่วนตัวเราก็คลิกเข้าไปดูนะครับ ก็ผูกมัดนะครับผูกมัดต่างๆครับผมรหัสกองทุนรหัสอ่าผ่านเดี๋ยวเข้าไปดูบัญชีธนาคารดีกว่านะครับมีธนาคารอะไรบ้างนะครับ ก็ธนาคารนะครับกดเลือกดูนะครับธนาคาร อ่าของเมืองไทยนะครับก็ มีนะครับกรุงเทพกรุงไทยนะครับเออกสิกรนะครับก็กรุงไทยนะครับธนาไทยไทยพาณิชย์นะครับ ก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับพอสมควรนะครับผม ธนาคาร โอ ยู บี ผมไม่รู้จักนะครับกรุงศรีนะครับมีนะครับออมสินนะครับ อ่าส่วนมากนะครับธนาคารที่ไม่ค่อยมีนะครับในเว็บไซต์ของอ่าต่างๆเว็บไซต์ที่หาเงินฟรีนะครับไอออมสินไม่ค่อยมีนะครับมันน้อยมากนะครับที่มีธนาคารออมสินมานะครับผม ก็ธนาคารธนาชาตินะครับธนาคารอ่าส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยนะครับ ธนาคารพวกนี้ครับมันอยู่ในเมืองไทยทั้งหมดนะครับผมก็ใครใช้ธนาคารไหนก็เอาอันนั้นเลยนะครับผม ก็เลือกธนาคารเสร็จนะครับก็ช่องที่หนึ่งก็ชื่อนะครับชื่อของเรานะครับที่เราสมัครอ่าธนาคารเปิดบัญชีธนาคารไว้นะครับผมก็เอาชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับแล้วก็เลขบัญชีนะครับ สาขาที่เปิดนะครับผมสาขาอะไรตรงไหนก็ใส่เลยนะครับ แล้วก่อนจะกดยืนยันนะครับตรวจสอบด้วยนะครับตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวอ่าผมเคยเห็นมาหลายท่านแล้วนะครับ ที่อ่าชื่อผิดนะครับ เลขอ่าถูกชื่อผิดนะครับแต่ไม่เงินไม่เข้านะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับตรวจสอบให้แน่นอนก่อนก่อนตกลงนะครับมันอ่ายืนยันเลขซ้ำไม่ได้นะครับถ้าเราผิดก็ผิดเลยนะครับผม ก็ส่วนรายละเอียดข้อมูลเข้าไปดูได้นะครับ ลงชื่อรหัสผ่านนะครับก็รหัสกองทุนนะครับตั้งด้วยนะครับผมรหัสถอนถอนเงินนะครับผม ก็รหัสกองทุนนะครับ อ่ารหัสกองทุนนะครับก็ อ๋อใช่แล้วครับผมรหัสกองทุนก็ตั้งเลยนะครับผม ก็ผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างครับผมสำหรับอ่าบัญชีใหม่อันนี้นะครับผมก็ผมลองมาสมัครดูนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับผมส่วนทีมนะครับสำหรับทีมของเราเราก็ไม่รู้ได้ได้ค่าเชิญเพื่อนไหมผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม ก็ฝ่ายบริการลูกค้านะครับ มันไม่มีอะไรนะครับผม ไอเว็บตัวนี้นะครับอ่ามันค่ายเดียวเลยครับผมกับไลเชไลเชนะครับผม มันเปลี่ยนมาเรื่อยๆนะครับ <laughs> เปลี่ยนใครอ่าเว็บอนุบินอันนี้มานะครับมันสลับไปสลับมานะครับเดี๋ยวก็กลับมาอีกครับไล่แชร์ ก็แบบนี้นะครับผมสลับไปสลับมาเราก็เอาไปเอามาอย่างนี้นะครับผมด้านไหนปั๊มได้ก็ปั๊มเลยนะครับผมปั๊มเงินก่อนนะครับถ้าปั๊มได้ ปั๊มเสร็จอย่าสะสมนะครับก็ถอนเลยนะครับถ้าถึงขั้นต่ำของเขาแล้วก็ถอนนะครับเดี๋ยวจะถอนไม่ได้อีกนะครับ ของผมก็ไล่แชร์อยู่สามสี่พันเหมือนกันนะครับถอนไม่ออกนะครับได้ร้อยเดียวร้อยเดียวก็ไม่เข้าทีนะครับผมก็มันปรับโครงสร้างใหม่นะครับ ก็อุตส่าห์ปั๊มเกือบตายนะครับผมก็ ยังไม่ได้ครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่สมัครนะครับ ก็ได้ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับผม ก็คลิกลิงก์เข้าไปสมัครสมัครได้เลยนะครับผมก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เจอกันใหม่กับคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมตกหล่นตรงไหนนะครับ ก็ขออภัยจริงๆนะครับ นี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ